ไป น่ะโอ้โหมาถึงก็ดีเลยสิเป็นมิตรกับคนเล่นอย่างนี้ เป็นไงนะสี่สิบบาทโอ้โห ไหลกันไปโอ้โหนี่ยังไงละมีตัวเชื่อมแม่แต่แถวแรกไม่ดีก็ไหลกันต่อไปแล้วจะบอกกันมาจนได้แต่ทำ scatter ว้าว scatter วู้ อ๋อสวัสดีทุกคน อยู่กับในช่องเฮียชัยแรมโบ้วันนี้กับผม โย โยโยโอริโอบัน ว้าว วู้สุดยอดไปเลย มาวันนี้กับเกมนักเตะเซลยี่กับทุนน้อยแปดสิบบาทข้าวจานเดียวกับไม่ห้าบาทลุย ลุยลุยกันเลย go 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 กันเลยลุยลุยลุยไปเลยไป น่ะโอ้โหมาถึงก็ดีเลยสิบสองมากำไรชัดๆเวลากดทีนึงเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกน่าดูง่ายเป็นมิตรกับคนเล่นอย่างนี้ เป็นไงนะสี่สิบบาท ว้าวแหมมาหน่อย แต่ง่ายจริงๆเกมนี้แต่ไม่อยากจะ บอกเลยนะว่าเราจัดคลิปพวกนี้มาเนี่ยเพื่อให้ดูความสนุกเท่านั้นอย่าเอาไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดหรืออย่าไปเอาเป็นสูตรเราสร้างเพื่อความสนุกเท่านั้นจำไว้นะทุกคน เก้าสิบเก้าแม่ถ้าเข้า scatter ไม่อยากจะ ถามเลยว่ามันจะขนาดไหนขนาดกระดานธรรมดายังขนาดนี้โอ้โห ไหลกันไปโอ้โหนี่ยังไงละมีตัวเชื่อม เออโอ้โหก็ยังดีละว่าที่ได้มาหกเนี่ย แม่แต่แถวแรกไม่ดีก็ไหลกันต่อไปแล้วจะบอกกันมาจนได้แต่ทำ scatter ว้าว scatter วู้ นะเราจะเลือกตำแหน่งไหนดี ศูนย์หน้าตัวเป้ามิดฟิลด์ตัวกลางกองหลังหรือง่ายเอาการหมุนนี่แหละเอาเนี่ยหมุนสิบครั้งนี่แหละอ่ะ หมุนสิบครั้ง จัดไปจัดไปกับการหมุนสิบครั้งดูซิว่าได้ขนาดไหน มาไหลมาตู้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 โอ้โหเยอะมากแล้วก็เรียบร้อยแตกหนึ่ง step ต่อมาอีกไม่ไม่นิดเดียวเองไหลกันไปไหลกันไปอือหือหกเท่าแล้วแล้วก็มี ยกกระดาน เป็นไง เป็นยังไงร้อยยี่สิบ โคตรดีโคตรจะคุ้ม มาไหลมาโอ้โหเรียบร้อยโอ้ตอนนี้เรียบร้อยยกกระดานโอ้โหแถวสามแถวโคตรฟินมาอีกทีสุดยอดกันเลยอีกสักทีสิดีเยี่ยมกระเทียมทอดโอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดองสุดยอดกล้วยทอดสองถุงลามา สุดยอด มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้โหสุดยอดดีนี่ที่เลือกหมุนสิบครั้งถ้าเลือกหมุนสี่ครั้งนี่อาจไม่ได้ขนาดนี้สิบครั้งมันกลางๆเราก็ได้แล้วล่ะกำลกกำไรเยอะมากมาย สี่ร้อยสิบหกเอาให้มันเลขสวยๆสิอีกของครั้งเผื่ออีกครั้งสุดท้ายเผื่อจะเข้า scatter ไหลมา scatter อ่ะไม่เป็นไรได้สี่ร้อยกำไรก็กำไรมากมายยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเฮียชัยแรมโบ้ด้วยนะเฮียชัยก็ติดโควิดอยู่ช่วงนี้เลยต้องเอาให้โย โยโอริโอปั่นหรือโยนั่นเองที่มาเล่นแล้วมาหมุนให้ทุกคนได้ดูกันความสนุกความมันแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วจ้า เย้